หลังจากเพาะบัวรอบ2ของเราไปนะคะ อันนี้ก็คือเหง้าบัวที่เรา เอามาตากอีกรอบค่ะ อันนี้ก็คือเราจะตากให้แห้งนะคะ ประมาณ2วันค่ะ นี่ค่ะ เราจะตากให้เหง้าบัวแห้ง แล้วเราก็จะเอาลงเพาะรอบที่3ค่ะ ป้าเจนจะเพาะไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะเพาะได้กี่ครั้ง หลังจากที่เราตากบัวได้2วันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาล้างค่ะ ค่ะ เราจะทำการล้างบัว จริงๆแล้วบัวของเราก็สะอาดอยู่แล้วนะคะ จากการที่เราทำไป2รอบแล้วค่ะ แต่เราก็จะล้างเศษฝุ่นออกอีกนะคะ ครั้งนี้คือการเพาะหัวบัวของเรารอบที่3นะคะ ป้าเจนจะเพาะ ให้แตกต่างจาก2รอบแรกนะคะ ก็คือเราจะเอาน้ำลงเติมไปในกะละมังก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเติมฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนที่เราผสมตามอัตราส่วนในคลิปแรกนะคะ เราจะใส่กะละมังละครึ่งเลยนะคะ นี่เราก็จะเติมฮอร์โมนลงไปนะคะ ค่ะพอเติมฮอร์โมนลงไปเราก็จะคนให้ฮอร์โมนของเรากระจายนะคะ ไปทั่ว เพราะถ้าหากว่าเราเติมหัวบัวลงไปแล้ว เวลาเราคนแล้วหัวบัวของเราจะพลิกกลับไปกลับมาไม่เรียบร้อยค่ะ เราก็เลยจะคนให้เรียบร้อยก่อน ให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อน แล้วเราถึงจะเอาหัวบัวลงไปเรียงนะคะ หัวบัวหรือเหง้าบัวของเรานี่แหละค่ะ พอดีป้าเจนเรียกหัวบัวนะคะ หัวบัวเหง้าบัวก็อันเดียวกันค่ะ นี่ก็คือเราล้างมาสะอาดแล้วนะคะ รอบที่3แล้วค่ะ เวลาเราเรียงเราก็จะเอาด้านที่เป็นขนนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นขนกับไม่ขนนะคะ ด้านขนนี้ก็คือเป็นส่วนที่บัวจะงอกขึ้นมาค่ะ รากของบัวจะงอกขึ้นมาตรงส่วนที่เป็นขนนี้นะคะ เราก็จะเรียงหงายด้านขนนี้ขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามคลิปที่1ของที่2ของป้าเจน ในคลิปแรกนั้นป้าเจนก็จะมีวิธีผสมฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนเร่งรากค่ะ หรือน้ำยาเร่งรากของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดดูได้เลยนะคะ เราก็จะได้ฮอร์โมนลงมาผสมนี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะเรียงบัวเลยนะคะ เราจะเอาด้านที่ขนขึ้นข้างบนค่ะ ขั้นตอนนี้อาจจะช้าสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเรียงให้เป็นระเบียบเวลาบัวของเราขึ้นมา บัวแดงของเราขึ้นมาเขาก็จะขึ้นมาเป็นระเบียบเวลาเก็บเกี่ยวเราก็จะเก็บเกี่ยวได้ง่ายค่ะ ถ้าหากว่าเง่าบัวของเราซ้อนกัน มันก็จะเกิดพันกันอีลุงตุงนางก็คือเวลาเก็บเกี่ยวจะ ทำได้ยากนะคะ และก็จะไม่ค่อยสวยงามด้วยค่ะ เดี๋ยวเรียงบัวเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีนะคะ นี่นะคะ เราเอาบัวลงไปเรียงในอ่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกะละมังของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีเศษพวกลอยๆเศษเก่าๆเศษผงดำๆที่มันลอยขึ้นมาเราก็จะตักทิ้งนะคะ น้ำเราก็จะเติมไม่มากนะคะ เราจะเติมเท่านี้ค่ะ แค่พอจะท่วมบัวนะคะ หลังจากนี้อีก10วันเราก็จะมาเปิดล้างทำความสะอาดอีกครั้งค่ะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนน้ำนะคะ ก็คือด้วยวิธีการล้นน้ำออกเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่ารอบที่3นี้บัวของเราจะขึ้นได้สวยงามแค่ไหนนะคะ ผลผลิตของเราก็จะยังได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่า เราจะปิดให้สนิทนะคะ จะไม่ให้แสงเข้าเลยค่ะ ถ้าหากว่าแสงเข้าแม้แต่นิดเดียวบัวของเราก็จะไม่เป็นสีแดงนะคะ ต้องระมัดระวังไม่ให้โดนแสงแดดค่ะ จะต้องคลุมทับไว้อย่างดีนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดล้นน้ำล้างน้ำนะคะ นี่คือการเพาะบัวรอบที่3ของเราค่ะ วันนี้ป้าเจนก็จะล้างนะคะ ล้างเอาสิ่งสกปรกที่ลอยอยู่ด้านบนออก นี่นะคะ จะมีคราบที่ลอยๆอยู่นะคะ เราก็จะเปิดน้ำทิ้งล้นออกนะคะ อันนี้ป้าเจนมาก่อนกำหนดนะคะ ทีแรกว่า10วันเราจะล้างน้ำ แต่อันนี้แค่7วันนะคะ เราจะล้างน้ำรอบหนึ่งก่อน7วัน นี่ค่ะ ยอดบัวของเราก็ขึ้นประมาณนี้นะคะ เราก็จะลอย เปิดน้ำล้นให้ลอยไอ้ตัวที่เป็นคราบๆนี้ออกไปเป็นการเปลี่ยนน้ำนะคะ แล้วก็จะเพิ่มน้ำให้สูงขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ7วันนะคะ ยังไม่ถึง10วันนะคะ เพราะเราต้องการให้บัวของเราออกมาไม่มีกลิ่นนะคะ บัวที่เราเพาะออกมาจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยค่ะ น้ำอาจจะเหม็นมั่งเล็กน้อย แต่ว่ากลิ่นตัวบัวที่เราเอาไปกินน่ะจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะคะ ค่ะ เราจะตักไอ้ลอยๆออก แล้วก็จะเปิดน้ำล้นกะละมังออกไปทิ้งออกไปเลย แล้วเราก็จะ ตักน้ำออกบางส่วนให้เหลือน้ำ สูงขึ้นมากว่าบัวเล็กน้อยค่ะ ค่ะ สิ่งสกปรกจะลอยออกไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะตักน้ำออกค่ะ เราจะล้นสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะตักน้ำออกให้ สูงกว่าบัวเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวป้าเจนจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าเราจะตักน้ำออกประมาณไหน อันนี้เราก็จะล้นออกไปเรื่อยๆ เพื่อที่ว่าจะปล่อยน้ำเก่าของเราออกไปนะคะ เราทำลักษณะนี้บัวของเราจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะคะ น้ำก็อาจจะมีกลิ่นเหม็นมั่งเล็กน้อยเป็นธรรมดานะคะ แต่ว่าตัวบัวเราที่เราเอาไปกินน่ะ ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ กลิ่นสะอาด เราล้นน้ำออกไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักน้ำออกแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำให้สูงปริมาณเท่านี้นะคะ นี่คือเราตักน้ำออกไปเรียบร้อยแล้ว ล้นน้ำเรียบร้อยแล้ว เพื่อจะเห็นนะคะ คราบขาวๆนั่นค่ะ จะเป็นคราบน้ำเก่าของเรารอบแรกของเรานะคะ อันนี้คือ7วันนะคะ เรามาล้นน้ำทิ้ง แล้วก็ เติมน้ำให้ได้ปริมาณเท่านี้ค่ะ สูงกว่าบัวมาเล็กน้อยนะคะ แล้วทีนี้อีก7วันเราก็จะมาดูอีกทีนะคะ อันนี้ป้าเจนกำลังล้นกะละมังที่2อยู่นะคะ เดี๋ยวเราล้นเสร็จทั้ง2กะละมังแล้วเราก็จะคลุมไว้นะคะ และอีก7วันเราจะมาดูค่ะ นี่คือบัวแดงของเรา14วันนะคะ ป้าเจนมาเปิดดูนะคะ บัวของเรายังออกไม่เต็มที่ค่ะ เขายังจะโตได้อีก2สัปดาห์นี้เราก็ยังเก็บไม่ได้นะคะ แต่วันนี้เราก็จะเปลี่ยนน้ำล้างน้ำเขาอีกครั้งค่ะ แล้วก็จะรออีกสัก2-3วันถึงจะเก็บค่ะ ให้เขาเจริญเติบโตมากกว่านี้นะคะ เขายังโตได้อีกค่ะ นี่ค่ะ เราล้นน้ำล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ อันนี้คือเราตักน้ำออกแล้วนะคะ นี่คือเป็นน้ำใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคลุมไว้อีก3วันป้าเจนจะมาเก็บผลผลิตไปขายค่ะ วันนี้ก็ครบ17วันแล้วนะคะ ป้าเจนก็จะมาเปิดดูบัวแดงของเราค่ะ นี่ค่ะ ครบ 17 วันแล้วค่ะ บัวแดงของเราก็ยังขึ้นเจริญเติบโตงอกงามเหมือนเดิมนะคะ อันนี้รอบนี้เรา 17 วันนะคะ ทุกครั้งเราจะทำอยู่ 14 วัน 2 สัปดาห์ แต่รอบนี้เราทำ เพิ่มเวลามาอีก 3 วันนะคะ นี่คือการเพาะรอบที่ 3 นะคะ ยังได้ผลผลิตที่สวยงามเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็มีเพื่อนบ้านเขาจะมารับไปขายนะคะ ถึงจะเล็กน้อยป้าเจนก็จะเก็บให้เขาไปขายค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บผลผลิตเราค่ะ นี่นะคะ หัวเดียวนะคะเนี่ย นี่ค่ะ รอบนี้คือรอบที่3ที่เราเพาะบัวนะคะ ผลผลิตของเรายังได้เต็มที่อยู่นะคะ รอบนี้ได้3กะละมังเลยนะคะ เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ป้าเจนก็จะแช่น้ำไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็ถึงจะมัดเอาไปขายนะคะ ค่ะ เราจะแช่น้ำไว้ บัวของเราจะในตัวบัวจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะคะ แต่น้ำที่เราเพาะน่ะอาจจะมีกลิ่นเหม็นบ้าง เราก็ล้างออกได้นะคะ เราแช่น้ำไว้ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ไม่มีกลิ่นแล้วค่ะ ก็สามารถที่จะนำไปบริโภคเอาไปกินเป็นผัก กับน้ำพริก กับส้มตำอะไรอย่างนี้ได้นะคะ กินได้เลยค่ะ สะอาดปลอดภัยนะคะ เพราะเราใช้น้ำประปาที่หมู่บ้านนี้นะคะทำน้ำประปาหมู่บ้านของเราจะไม่ค่อยมีกลิ่นคลอรีนมากหรอกนะคะ ก็คือเป็นน้ำประปาจากน้ำบาดาลค่ะ น้ำสะอาดค่ะ ที่เราใช้บริโภคใช้อาบใช้อะไรในหมู่บ้านเรานี่แหละค่ะ เอามาทำนะคะ แล้วทีนี้หัวบัวที่เราเหลือจากการเพาะรอบที่3นี้เราก็จะเอาไปตากค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตากไว้วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันนะคะ แล้วเราก็จะลงเพาะอีกรอบที่4นะคะเพื่อนๆ ถ้ายังติดตามป้าเจนอยู่ก็รอชมนะคะ ว่ารอบที่4เรายังจะได้ผลผลิตดีหรือเปล่า เพราะว่าเราจะเพาะไปเรื่อยๆค่ะ จะเพาะไปจนกว่าหัวบัวของเราจะเพาะไม่ได้นะคะ ถ้าหลังจากที่เพาะไม่ได้แล้วป้าเจนก็จะเอาไปไว้ที่บ่อค่ะ จะเอาไปลงไปปลูกในบ่อนะคะ ให้เขากลับคืนสู่ธรรมชาติ ถ้าเขาไปเจอดินเจอโคลนอะไรอย่างนี้เขาก็จะสามารถเจริญเติบโตเป็นต้นบัวได้อีกต่อไปค่ะ